ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องที่ติดตามช่อง เอ็น จี เอ็ม Gaming นะครับ ใน New Gaming เนาะ คลิปนี้กลับมาพบกันกับเกมประจำนะครับ War Robot นะ ก็ มันมีภารกิจที่ผมทยอยทำนะ แล้วก็ได้บัตรสุ่มมานะครับ สายฟรีนะ จากการลงเล่นนะ มีปฏิบัติการ E อัปเดตให้เพื่อนน้องๆดูเนาะ ใครที่เล่นภารกิจมานะปลดล็อกของฟรีไปได้เท่าไหร่นะ นี่นะครับ มี D D ก็ อยู่ที่ ขั้นที่สอง R นี้อยู่ที่ขั้นที่สิบหกเนาะ นะของรางวัลนะครับ คือให้ดูให้ให้รู้ที่มาของของบัตรภารกิจเนาะทีนี้ ผมจะมาสุ่ม บัตร ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมมีผมมีบัตรหุ่นยนต์ silver หุ่นยนต์ห้าใบ แผ่นข้อมูลทั่วไปเนี่ยครับ เพราะว่าตอนนี้อยากได้เจ้าคอนดอร์มานะครับ เพราะมีปืนอ่ะมีปืนลำโพงมาเยอะแหละ แล้วก็บัตรสุ่ม ข้อมูลอาวุธ silver อีก อีกสองใบนะอีกสองใบ นะก็ปลดล็อกจากภารกิจนะครับโดยการที่ ให้เพื่อนๆน้องๆหรือคนใหม่ที่เข้ามา มาชมนะครับคลิปจะได้รู้นะว่าเกมนี้มัน มันจะได้ของฟรีจากอ่า อะไรบ้างเนาะของฟรี นะครับที่ไม่ต้องเติมนะ ถ้าเติมก็คือจัดส่งแผ่นข้อมูล ถ้าเติมต้องมาดูที่ร้านค้าเนาะ ร้านค้า เนาะสายฟรีโอกาสนี่นะครับนี่นะครับร้านค้าจะมีกระแสความนิยมเนาะกิจกรรมอุปกรณ์ นี่ พรีเมียมได้อะไรบ้าง นะครับ ได้ทรัพยากรเพิ่มอะไรเพิ่มอะไรก็ ก็แล้วแต่นะ เนาะเนี่ยครับมันมีเยอะมาก ก็หลังจากคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะรีวิวหุ่นยนต์ที่ผมได้มาทั้งหมดเนาะ น่าจะได้ลงวันอาทิตย์นะ มีน้องขอเข้ามาแต่ผมก็ หาเวลานะ ว่าต้องเก็บ ข้อมูลเรียบเรียงด้วยว่าหุ่นยนต์แต่ละตัวที่ได้มาเนี่ย แล้วคลิปมันจะใช้เวลานานขนาด ขนาดไหนนะครับอาจจะแค่ รีวิวว่ามีตัวไหนตัวไหนนะครับแล้วก็ skill มันคืออะไรนะอาวุธก็คืออยู่ที่ ใครจะมีจะเลือกใช้นะครับ อาวุธที่เราจะได้มานะ แต่ถ้าได้มาจาก จี เอ็ม มันก็เป็นเซตนะครับตอนนี้ เนาะเป็นเซตแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะ ชอบอาวุธ หรือหุ่นยนต์ที่จะเล่นในลักษณะแบบไหนนะมันมีหลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับ เอ่อ ความชอบด้วย นะครับทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทีนี้เราเรามาดู มาดูการสุ่มดีกว่าเพราะว่าผมเล่นดันแรงเดี๋ยวเย็นเนี่ยเย็นเนี่ยจะมี จะมี live stream เราจะอัปเดตข้อมูลให้ว่าลีกอยู่ที่ Master สามเนาะ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะ แต่เวลาลงทีมกับกองทีไรมักจะร่วงนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาโฟกัสที่การสุ่มบัตรนะ แต่ผมสุ่ม silver สองใบ สามใบดีกว่า แล้วมาสุ่มสีแดงนะ หนึ่ง นะ สลับ สาม สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วกัน เนาะ เอาสามใบก่อน อยากได้คอนดอร์นะ ถ้าได้แรปเตอร์มาก็มันโดนเดินไปก็คงจะงงนะ กอเรีย เออหาคนขับของ ของของแรปเตอร์โอเคน่าจะเคยได้มาแล้วนะแรปเตอร์นี้ได้มาเยอะนะ ครับ เอาใบที่สองใบที่สองนะครับ ลุ้นนะลุ้นสายฟรีต้องมีลุ้นกันหน่อยเนาะ เราไม่ได้เติมนะครับ โอ้ได้ดูนนะปืนปืนโค้งนะ โอเค ออกเยอะแล้วนะปืนโค้งเนี่ยมีเยอะแล้วเล่นเบื่อเลยนะครับเล่นเจ้าหมาเนี่ยปืน เอ่อน่าจะเป็นทันเดอร์หรืออะไรผมจำไม่ได้ละ ปึ้งได้เอโทเอโทเอทอส โอเคชิ้นส่วนเอทอสเดี๋ยวไปดูนะว่าเรา จะได้เต็มๆเลยหรือเปล่าเป็นอาวุธหนักด้วย เหมือนจะได้มาแล้วกระบอกหนึ่งนะ ทีนี้เรามาสุ่มสีแดงหนึ่งใบ นะครับ เป็นอาวุธนะ อยากได้ปืน missile นะ โอ้ม็อกแวน ลูกบอลไฟฟ้า ปานกลาง ลูกบอลไฟฟ้านะโอเค มาทีนี้มา สุ่มหุ่นยนต์ที่เหลืออีกสองใบ ลุ้นนะ ได้สตรีมเมอร์ลำโพงใหญ่ เพิ่งได้มานะฮะ ตอนนี้คือลุ้นเลยว่าจะได้หุ่นยนต์เต็มตัวบ้างไหม สุ่มเยอะมากแล้วนะฮะ ปึ้ง ฟิงสตรีมเมอร์อีกแล้ว สองพันห้า โอเคทีนี้บัตรสุดใบสุดท้าย เนาะเป็นอาวุธนะจะได้ตัวเต็มเลยหรือเปล่าไปสุ่มเลยครับ ชิ้นส่วนก็ไม่เป็นไรสะสมได้นะ ได้ช้าหน่อยแต่ก็ถึงจังหวะก็ได้นะ ได้ Regulator มาแล้วนี่ เขาเรียกว่าเป็นปืนกลนะ เอ่อ แปดร้อยเมตร สร้างความเสียหายรุนแรงเพิ่มขึ้นเนาะ โอเค เป็นปืนของหุ่นยนต์เล็กไม่ใช่ไม่ใช่ไททันนะ ทีนี้ไปดูชิ้นส่วนก่อนเราจะได้อะไรมาบ้าง มีชิ้นส่วนที่เต็มหรือยัง อาวุธมีไหม อาวุธไม่มี โอเคนะครับ โอ้โห สุ่มครั้งนี้นะ สุ่มหลายใบมาก สุ่มเจ็ดใบนะครับ แต่เกลือนะ ได้แต่คนขับนะครับ สรุปว่าได้แต่คนพลอ่าพลขับ พลขับหุ่นยนต์เนาะ แรปเตอร์นี้ได้มาเยอะมาก โอเคครับ งั้นก็จะลงคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆน้องๆดูเท่านี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด sub ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ